คืนหนึ่ง มีเสียงเครื่องยนต์เก่าๆ ดังขึ้นใกล้คำชะโนด รถบรรทุกฟิล์มหนังของชายฉายหนังสองคน ค่อยๆ แล่นเข้าป่า ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาได้รับว่าจ้างจากใคร แต่สถานที่นั้นคือใจกลางดงคำชะโนด ที่ไม่มีใครกล้าเข้าเวลากลางคืน ชาวบ้านออกมาได้แต่มองดู แต่ไม่มีคำเตือนอะไร ทั้งคู่กางผ้าขาว ตั้งจอฉายระหว่างต้นไทรใหญ่ ลมพัดแรง ไฟตะเกียงสั่นไหว เหมือนบางอย่างเฝ้ามองอยู่ ยังไม่ทันเริ่มฉาย เครื่องฉายก็หมุนขึ้นเอง แสงจากฟิล์มพุ่งไปกลางความมืด เผยให้เห็นเงาผู้ชมมากมาย ทุกคนที่มาดู นั่งนิ่ง ไม่มีเสียง เหมือนไม่มีลมหายใจ บนจอกลับฉายภาพของพวกเขาเองตอนกำลังตั้งเครื่องฉาย ชายคนหนึ่งเริ่มสั่น เราถ่ายไว้ตอนไหน ทั้งคู่เริ่มสงสัย
ฟิล์มยังหมุน แต่สายไฟถูกดึงออกตั้งแต่ต้น
เมื่อทั้งสองหันไปมอง ชาวบ้านทั้งหมดหายไป เหลือเพียงแค่พื้นที่โล่ง และจอฉายหนังที่ว่างเปล่า เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาตามลม ขอบคุณที่ฉายหนังให้พวกเรา ทั้งสองคนตกใจวิ่งไม่คิดชีวิต และพยายามหนีออกจากที่นั่น แสงจากเครื่องฉายดับวูบ ทุกอย่างเงียบสนิท รุ่งเช้า ชาวบ้านพบเพียงจอหนังและเครื่องฉายหนัง และทางเครื่องฉายหนังมีฟิล์มม้วนหนึ่งยังหมุนอยู่ เขียนว่า ผีคำชะโนด